กติกามีอยู่ว่า ถ้าหากให้สัญญาณ 1 2 3 แล้วให้ทั้ง 3 คน เปิดขวดและดื่มให้หมดให้เร็วที่สุด นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ หลังจากให้สัญญาณแล้วค่อยเปิดนะ แล้วดื่มให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วหลังจากหมดแล้วให้พูดดังๆว่า ชาขาวเพียวริคุ ไหมโอเคไหม
เอายาวกว่านั้นดีกว่าเอายาวกว่านั้นเอายาวกว่านั้นเอาแบบว่า
เอายาวกว่านั้นแล้วกัน เอาเป็นชาขาวเพียวริคุ
ริโก
ให้มากกว่าความสดชื่น
ให้มากกว่าความสดชื่น
โอเคไหมทวนนะ ชาขาวเพียวริคุให้มากกว่าความสดชื่นนะครับดื่มให้หมดกลืนให้หมดนะครับ แล้วพูดดังๆว่าชาขาวเพียวริคุให้มากกว่าความสดชื่น
พร้อมกับให้โพสท่าแบบสดชื่นที่สุด
ใช่พร้อมกับโพท่าให้สดชื่นที่สุดพร้อมแล้ว 1 2 3เริ่ม ห้ามหกห้ามหก
ขอเชียร์หน่อยค่ะเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ห้ามหกห้ามหกลูกห้ามหก ค่อยๆลูกนมเปียกหมด
วันนี้ไม่มีโรงพยาบาลสวนดอกมาบริการนะคะ
น้องคนนี้ พูดแต่ก่อน
ใครพูดเสร็จก่อนคะ
นี่พูดเสร็จก่อน น้องอะไรครับ
ค่ะ
นิกแน็กจากคณะ
การสื่อสารมวลชนค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องนิกแน็กหน่อยครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับตุ๊กตาหมีตัวโตไปก่อนนะคะจากเพียวริคุนะคะ
อีกสองท่านจะได้รับซันสแน็คนะครับผม ซันสแน็คให้กอดบิลลี่หนึ่งทีด้วยอ่ะที่สองที่สามให้กอดบิลลี่คนละทีอ่ะ กอดเลยกอด โอเคขอบคุณทั้งสามคนครับ
ค่ะ